สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ช่องตะวันรัศมี LifeStyles เรามาอยู่ที่สถานีบขสสุรินทร์นะคะ เราเห็นร้านลูกชิ้นน่าทานมากเลยนะคะเพื่อน เอฟ ซี เป็นลูกชิ้นร้านป้าอ้วนลูกชิ้นทอดน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านร้านป้าอ้วนลูกชิ้นทอดน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ นู่นนะคะ ก็จะมี ระบบ ฟู้ดแฟนด้า ด้วย ไลน์แมน นะคะ ของเขานะคะมีลูกค้ากำลังเข้ามาเลยนะคะ เราผ่านไปผ่านมาหลายรอบแล้วนะคะ ก็สนใจก็เลยจะมา ถ่ายทำในวันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ลูกค้ากำลังเข้ามาเยอะนะคะ ใส่ตู้สะอาดเรียบร้อยเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ ก็จะติดราคาไว้ หน้าตู้นะคะ มีสิบบาทสิบสองบาท ยี่สิบบาทนะคะ ก็จะตามราคาของลูกชิ้นเลยนะคะ สดสดใหม่ๆเลย มีลูกชิ้นปลากายอย่างดีด้วยนะคะเพื่อน ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นเนื้อนะคะ โอ้ ใหม่สดๆเลย ต้องลงเรื่อยๆเลยครับ
ครับ
ครับ ขายมาละกี่โลลูก นะ
ได้
ไม่ได้นับ หนูเปิดกี่โมงนี่
บ่ายสามค่ะ
บ่ายสามถึงกี่โมงคะ บ่ายสามถึงห้าทุ่มนะคะ เอฟ ซี ก็แวะมาในบขสก็ ขายมานานแล้วใช่ไหม เหมือนกับ แต่ก่อนก็เคยซื้อทานอยู่ ก็มานานแล้วนะคะเพื่อนอยู่ตรงนี้นะคะ ป้าอ้วนลูกชิ้นทอดน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะทำน้ำจิ้มเองเหรอคะ น้ำจิ้มเองนะคะเพื่อนนี่ สดจริงๆให้ดูเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตอนน้อนทอดด้วย เข้ามาลูกค้ามา มีตั้งแต่มายี่สิบเนาะสิบสองบาทสิบบาทนะคะ ไปเรื่อยๆโน่น เห็นไหมคะ ทอดร้อนๆเลยนะคะ ก็จะมีมีไก่จ้อด้วยเนาะ เฉพาะไก่จ้อแล้วก็ลูกชิ้นใหญ่เนาะยี่สิบบาท นั่นทานมากเลยใส่ในตู้สะอาดนะคะ ก็ มีเบอร์ด้วย เบอร์โทรศัพท์ น้องรับงานด้วยไหมลูก รับงานนอกสถานที่ด้วยนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า สาม ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เดี๋ยวเราจะแคปเบอร์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะลงเบอร์ให้ใต้คลิปเด้อ ลงเบอร์ให้ติดต่อติดต่อ ของน้องก็จะมี ไลน์แมน ฟู้ดแฟนด้า ฟู้ดแฟนด้า ไลน์แมนนะคะ ได้ก็ search ไปก็จะเห็นเลยนะคะป้าอ้วนลูกชิ้นทอดน้ำจิ้มรสเด็ดนะคะ อยู่ในบขสสุรินทร์นะคะ เยื้องบขส ก็อยู่ฝั่งทิศใต้นะคะเพื่อนที่อยู่ฝั่งทิศใต้นะคะ ก็ไม่แพงนะคะไม้ละยี่สิบบาทมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นปลานะคะลูกชิ้นไก่แล้วก็ อืม ปูอัดนะคะ หมูยอด้วยนะ ก็จะใส่ น้ำแข็งเย็นสะอาดเลยนะคะ แม่แม่แม่หนูจะถ่ายแต่ อันนี้ผักมีผักให้ด้วยเนาะ
จ้า
อันนั้นน้ำจิ้มนะคะเพื่อนดูโอ้เคี่ยวเลย น้ำจิ้มทำเอง
จ้า
คุณคุณแม่เป็นคนออกสูตรเหรอคะ
คะ
โอ้หนูเองใช่ไหมลูก
แม่ค่ะ
บอกอ๋อ ผักน่าทานมากเลยนะคะจริง ก็จะมีชุด น้องขายเป็นไม้เนาะสั่งเท่าไหร่ก็ได้เนาะตามราคานะคะ น่าทานมากเลยนะคะพี่นะคะ คนจัดก็จัดนะคนเรียงก็เรียง <laughs> เริ่มนะร้านเปิด บ่ายสาม ถึงห้าทุ่มนะคะพี่ ก็ ยังได้ทาน ตอนดึกก็มีนะคะรอบดึก เปิดทุกวันไหมคะ เปิดทุกวันนะคะ เอฟ ซี ทุกวัน ใครผ่านไปผ่านมานะคะร้านก็จะอยู่ที่ใต้นะคะ ก็ เยื้องๆที่พัก พักผู้โดยสารนะคะก็ที่ใต้เลยนะคะพิกัดนะคะอ้าวน้องเข้ามาเลยลูกแม่ไม่ให้โดนหรอก <laughs> นะคะมีมีลูกค้ามาซื้อนะคะ ใส่ครึ่งตัวนะคะมาเรื่อยๆเลยนะคะก็ เล่มาเล่มาเลยนะคะ ไป ทำได้สะอาดมากเลือกก็จะเลือกใส่ถาดนะคะแล้วก็เอาไปทอดนะคะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันนะคะ น้องจัดใส่ นี่คือเสร็จแล้วนะคะ ค้ามาสั่งก็จะเป็นออเดอร์แบบนี้แบบนี้นะคะเป็นชุดเป็นชุดนะคะ แล้วก็นำไปทอดนะคะ น้ำจิ้ม สูตรน้ำจิ้มของป้าอ้วนก็คือทำเองนะคะ
ของพี่ตัวเล็กจะมี หอยจ้อ
อันนี้ก็จะมีมีหอยจ้อด้วยเนาะ มีจ้อมีหอยจ้อด้วย สูงสุดแค่ยี่สิบบาทนะคะเป็นพวกจ้อ หอยจ้อไข่จ้อนะคะเพื่อน นะคะมานะคะเดี๋ยวเราเราให้ดูร้านนะคะ ฝั่งมานี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเราดู location นะคะ ก็จะมานี่มานี่นะคะ เลยตีช็อปฝามันมินิมาร์ทมาก็จะเป็น ฝั่งนี้ก็จะ เพิ่มพูน หนึ่งหกแปดนะคะ อยู่ตรงข้ามเพิ่มพูนหนึ่งหกแปดนะคะเพื่อน พิกัดนะคะ ของน้องมาซื้อน้องน้องจะไม่รับแบงค์พันนะคะเพราะว่าแบงค์พันก็อันตรายนะคะเพื่อน มีแบงค์ปลอมก็เยอะนะคะน้องไม่รับแบงค์พันนะคะแต่มีระบบโอนนะคะ โอนจ่ายแล้วก็มีระบบ ฟู้ดแพนด้า ไลน์แมนด้วยนะคะเพื่อน เอฟ ซี วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ก็มารีวิวร้านป้าอ้วนลูกชิ้นทอดนะคะ ก็ เราก็หวังอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใด เราต้องขออภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะและก็ขอบคุณลูกชิ้นป้าอ้วนด้วยที่อนุญาตให้เราได้รีวิวในวันนี้นะคะ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เพื่อนที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะสุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โชคดีกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณป้าอ้วนด้วยนะคะที่ให้อนุญาตให้เราถ่ายทำขอบคุณมากค่ะ